แต่ว่ามาดูเรื่องของประเด็นใหญ่ในสัปดาห์นี้ที่เขาแบบรอดูท่าทีว่ามันจะจบอย่างไรก็คือเรื่องของแมนเชสเตอร์ซิตี้บอกเลย
ใช่
ประกาศศึก อยู่เฉยไม่ได้แล้วพี่อยู่เฉยแล้วเดี๋ยวพี่จะ
คือไอ้เรื่องเนี้ยคือถ้าจะว่ากันแบบเอาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะสรุปใจความแบบที่เข้าใจกันแบบภาษาว่าเราเพื่อนคุยกันอย่างเงี้ยก็คือซิตี้มันกำลังจะโดนสอบสวน115คดีใช่ไหมไอ้เรื่องผิดกฎ
อืม อืม ใช่คือตามดิวเนี่ยตุลาคมนี้
การเงินนั่นแหละ
ใช่ไหมทีนี้เนี่ย
ตุลาพฤศจิกาแถวๆนี้
เชื่อว่าในรายละเอียดหลายๆท่านก็คงจะทราบไปแล้วว่าซิตี้เปิดศึกฟ้องพรีเมียร์ลีกใช่ไหม
อ่า ใช่ อ่าใช่
ว่าเขามองว่าการกระทำที่มีไอ้กฎอันเนี้ยกฎ
APT
ใช่ที่
Associate Party Transaction นี่เป็นไงสุดยอดไหม
เรื่องของอันเนี้ยมันเป็นการรวมตัวกันของคนหมู่มากเพื่อมาทำให้ทีม
อ่า
แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จ
เขาให้เหตุผลว่าแบบนี้ถ้าจะอธิบายให้เหมือนแบบเราคุยกับเพื่อนนะก็บอกว่า
พูดแบบนี้ได้ไหม
พวกคุณน่ะรวมหัวกันกลัวว่าผมมันจะเก่งเกินไป
จะเก่งเกิน
ก็เลย
เพราะฉะนั้นเนี่ย
รวมตัวกันรวมแบบรวมพลังกันเพื่อที่จะสร้างกฎนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะหยุดยั้งความเก่งกาจของผมเพราะว่าถ้าผมมีตังค์ในมือเนี่ยผมสามารถ
ซึ่งไอ้ พวกแกก็สู้ฉันไม่ได้หรอก
เออ
อย่างนี้
ไอ้พวกกระจอก
โอ้
ไม่มีหน้าดิ ใส่อารมณ์เอง
ไม่แล้ว
<laughs> หยอกหยอกหยอก
คือแล้วย้อนกลับไปกฎนี้คืออะไรกฎนี้คือจำได้ไหมคะว่าที่หนึ่งในที่ซิตี้โดนเนี่ยก็คือการที่คือเจ้าของเขารวย
เออ อ่า
ถูกไหมแล้วเจ้าของเนี่ยก็มีธุรกิจ
อ่า รวยมาก
A B C D E F G ไปถึง Z เลยเต็มไปหมดเลย
ถูกต้อง
ทีนี้เนี่ยพอเป็นเจ้าของสมมติแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นบริษัท
อ่า
A
อ่า
ก็ไม่เป็นไรนี่เอาบริษัท B มาซื้อสปอนเซอร์คาดหน้าอก
เฮ้ย อ่า เอาไป
เอาไป
อ่า
จ่ายจริงๆ40ล้าน
แต่ว่าเขียนในตัวเลขในบัญชีเนี่ย
80ล้าน
เออ
ว่าไปก็ไม่เป็นไรนี่อะไรอย่างงี้เนาะใช่ไหม
เขาก็เลยมีคณะกรรมการที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะตรวจสอบรายละเอียดว่าเฮ้ย
มาสอบสวน
มันซื้อเกินจริงไปหรือเปล่าปกติซื้อแขนเสื้อเนี่ยมันแค่ประมาณ50นะ
อ่า อ่า
ทำไมคุณไปลงบัญชีว่า100อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ประมาณนี้ควบคุมไว้ควบคุมไว้
อะไรประมาณนี้ไอ้ ทีนี้เนี่ยทางพรีเมียร์ลีกเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยเอาอย่างนี้นะถ้าเกิดคุณบริษัทเป็นบริษัทในเครือคุณจะมาสนับสนุนกันเองเป็นอัดยายซื้อขนมยายอะไรอย่างเงี้ย
เอาแบบพอเหมาะพอจอ
ไม่ได้มันต้องพอเหมาะพอควรหรืออะไรก็ว่าไปซึ่งซิตี้เขาก็เลยเหมือนฟ้องกลับว่าเฮ้ยคุณอันนี้เนี่ยมันเป็นการรวมหัวกันเพื่อไม่ให้ทีมเราประสบความสำเร็จอะไรประมาณนั้นเล่าแบบภาษาบ้านๆนะคะ
อ่า แล้วก็ อืม ก็ อีกอัน ใช่อีกอันหนึงที่เขาป้องกันก็คือเหมือนประมาณว่าถ้าสมมุติว่าบริษัท B ของในเครือเนี่ย
อืม
มันดันมีกำไรแค่3ล้านอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่ามาซื้อโฆษณาคุณ8ล้านอย่างเงี้ย
อ่ะมันเป็นไปได้ยังไงใช่
มันไม่ใช่มันไม่ถูกไงมันไม่ถูกก็เลยต้องมีการตรวจสอบแล้วก็มีการยับยั้งก็เลยเป็นที่มาของกฎนี้
อืม
ที่ใช้มาตั้งแต่2021
ใช่
ใช้มาตั้งแต่2021 นั่น
แต่ทีนี้เนี่ยพอซิตี้เนี่ยฟาดกลับแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาก็เลยมีการวิเคราะห์กันว่าโอเคไอการตั้งฟ้องพรีเมียร์ลีกมันทำได้
อืม ครับ อ่า อ่าใช่ใช่
แต่ทำเพื่ออะไร ถูกไหมคือคนตั้งคำถามว่าทำเพื่ออะไรเขาก็เลยมีการวิเคราะห์ต่อว่าจริงๆแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้เนี่ย
อ่า อ่า ครับ
รู้อยู่แล้วว่า115คดีที่กำลังรอพิจารณาเดือนตุลาคมนี้เนี่ย
อาจจะโดนแน่
มันจะโดนไล่ไปตั้งแต่อย่างนี้คุณผู้ชมตัดคะแนนใช่ไหมเบาๆก่อน
ๆอ่า อ่า
ไล่ไปจนลิฟแชมป์
ตัดแต้ม
ตัดแตะคะแนนตัดแต้ม
ริบแชมป์
เนาะตัดคะแนนปรับเงิน
ปรับเงิน
ลิ
ตัด
ฟแชมป์ตกชั้น
อ่า
ซึ่งตอนนี้ซิตี้ก็อาจจะมองเขาต้องมองเห็นสถานการณ์
อ๋อ เออ ขอแทรกนิดนึงอ๋อที่บอกไงว่าที่คล็อปเคยพูดใช่ไหม
ไม่ใช่ครบเธอจะพูดอะไรหรอ
ที่ไม่ที่เขาบอกว่าเออถ้าเขา
ใครนะ อ๋อถ้าโดนลิฟแชมป์
ถ้าโดนริบแชมป์แล้วลิเวอร์พูลแห่แชมป์เดี๋ยวผมจะมาร่วมด้วยเออ
แห่แชมป์เดี๋ยวผมมาเขาพูดติดตลกเล่นไป
ใช่
ฉันว่าเขาไม่ตลกหรอกเขาจะรู้อะไรกัน
ติดตะกิดจริง
<laughs> คิดจริง
ผมพวกผมด้วยนะ
แต่ อ๋อเหรอคิดจริงใช่ไหมอ๋อมีนี่
เอ้าผมมีครั้งหนึ่งเออลองแชมป์ไง
มีครั้งหนึ่ง <laughs> เออใช่
มูรินโญ่ไง
เออใช่แหมพวกรอกันใหญ่เลยเฮ้ยแต่เราว่าลิฟแชมป์มายากซีนเอาจริงๆแล้วว่า
ยูเวนตุสเขายังโดนเลย
เรา แล้วยังไงอะแล้วลิฟแชมป์แล้วให้แชมป์ อีกรองแชมป์อย่างเงี้ยเป็นนางงามเหรอแกถอดมงกุฎ
ไม่มันก็
แล้วมอบให้กับรองอันดับ
ไม่ก็เหมือนโอลิมปิกไงถ้าเจอนักกีฬาถูกตรวจโดปอ่ะ
แต่มันไม่เหมือนกันไงอันเนี้ยไม่รู้อ่ะไม่เป็นไรแต่เนี่ยคือสิ่งที่เขา
ช่างมันเอากลับมาที่ซิตี้ก่อน
เล็งเห็นว่ามันอาจจะไปสุดได้ถึงไหน
อ่า อ่า
การยื่นฟ้องครั้งนี้มันเหมือนเป็นการ
แก้เกี้ยว
หนึ่งแก้เกี้ยวหนึ่งงัดอ่ะใช้คำว่างัดดีกว่าให้พรีเมียร์ลีกรู้สึกว่า
งัดงัด งัด งัด ว่าคุณทำผมได้ผมก็ทำคุณได้
ทีเนี้ยเขาก็คาดหวังว่าไอ้บทลงโทษสมมุติถ้าโดนจริง
อ่า อืม
มันจะไปไม่ถึงขั้นสุด อันนี้คือการที่สื่อวิเคราะห์นะไม่
อ่า อ่าอ่า
ได้จากนี้นะที่ไปอ่านสื่อต่างประเทศเขาวิเคราะห์กันแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของ
เข้าใจเข้าใจ
อย่างที่บอกอะว่ามันก็เกี่ยวพันกับ A115 เนี่ยแหละ
อ่า
คือ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือทนายทีมทนาย
โอ้โหอ่ะคุณซีเล่าหน่อยทนาย
สุดยอดนะครับ เอาแบบ
ระดับแมนเชสเตอร์ซิตี้บอกเลยพรีเมียร์ลีกคุณไประดมทนายสุดยอดบริษัทกฎหมายมาผมก็มีของผม
เอาแบบตามสคริปต์เลยนะ
อืม
นำทีมโดยลอร์ดแพนิคทนายความอาวุโสนะครับที่เคยทำหน้าที่ให้ความช่วยเหลือแล้วก็แนะนำทางด้านกฎหมายให้กับบอริสจอนสันบุคคลดังทางการเมืองของสหราชอาณาจักรในคดีอื้อฉาวปาร์ตี้เกต
อืม ค่ะ อืม อืม
คือถ้าคนใน
โห
แวดวงการเมืองน่าจะรู้ดีนะครับ ทนายความวัย 68 ปีเนี่ยเขาบอกว่ามีประสบการณ์สูงมากในการรับมือกับคดีใหญ่
อืม
แล้วก็เข้ามาดูแลในคดีที่แมนซิตี้ฟ้องพรีเมียร์ลีกเนี่ยค่าเหนื่อยคุณผู้ชมฟังดีนะครับ
อืม
200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์
โอ้
เยอะ เยอะพอๆเยอะพอๆกับนักฟุตบอลระดับท็อปในพรีเมียร์ลีก
นี่เป็นพอๆกับนักฟุตบอลเลยนะ อ่า
200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ สูสีกับใครอ่ะ 200,000 ปอนด์สูสีกับ เจรอนซานโช
โอ้โห
เจรอนซานโช
โห เยอะเนาะ
อู้ใครวะ
โอ้เยอะเนาะ
ฟานไดเท่าไหร่ ฟานไดก็ 200,000ป่ะ
ฟันไดก็ 200,000
เนี่ย ค่าจ้างอ่ะต่อสัปดาห์นะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยถ้าลูกไม่ไปเตะบอลลูกไปเป็นนักกฎหมายก็ได้นะลูก
ใช่นะครับแล้วก็คือแต่ว่าเขา
ไม่แต่นี่เขาระดับนี้ระดับ top tier
ไม่ได้คนเดียวเพราะว่าเขาจะมีทีมงานของเขาตามข้อมูลที่บอกมานี่ก็คือ6คนแล้วก็สำนักงานกฎหมาย
แพงอยู่แล้ว อืม
อีก3แห่ง ก็คือทีมงานเนี่ยลอร์ดแพนิคนะครับมีนักกฎหมายอีก6คนนะครับสำนักงานกฎหมายอีก3 แห่ง
อ่ะ อืม อืม โอ้โหแน่น
คือแน่นเปรี้ย ทุกช็อตนะครับ
นี่ไงเราถึงบอกไงว่า
เขายื่นในนี่ไปแล้วด้วยนะ
เขาอะถึงต้องสร้างไอ้อันเนี้ยขึ้นมา
อืม
คือทางกฎหมายเขาต้องมองแล้วว่าถ้าไปสู้กันเฉพาะ115มันอาจจะเถียงไม่ออก
อ่า
เพราะเขาต้องรู้แล้วว่าไอ้หลักฐานที่เขามีอ่ะมันคืออะไรบ้างแล้วจะแก้อะไรได้บ้างในเมื่อแก้ตรงนั้นไม่ได้อะฟ้องแยกมันเลยไปก่อนอย่างนี้แล้วเราเดี๋ยวลองดูว่าลุยอย่างนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
มี อ่าใช่ อ่า เออ มันจะเป็นการเหมือนกับว่าถ้าแบบสมมุติว่าถ้าเขาชนะในคดีที่เขาฟ้องอันนี้ใช่ไหมมันก็จะไปทำให้ข้อหาไอ้115เนี่ยมันอ่อนลงไปเลยเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ไม่น่าเชื่อถือแล้วว่าเอานี่ผมชนะ
อืม ใช่ใช่ใช่ อืม
คดีนี้มันเริ่มมันเป็นซึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้นของไอ้115นี้
อืม ไอ้ 115นี่ก็อาจจะเบาลง
มันก็ อาจจะเบาลงความไอ้อะไรนะการฟังได้ของไอ้ 115นี้มันอาจจะเบาลงอะไรเงี้ยแก้เกี้ยวนิดนึง
ใช่ ใช่โอ้ระดับ นักกฎหมายระดับนี้นะคะคุณผู้ชมถ้าใครเลยดูซีรีส์เกาหลีดู
คำพูดนะคำพูดสองคำสามคำเนี่ยแบบ
ซีรีส์อเมริกันนะ มันแก้ได้หมด
จากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยอะ
ใช่ ใช่แล้วนี่เป็นการฟาดกันของทนายที่แบบเก่งทั้งคู่อ่ะคอยดูดิ
คือเราฟังก็ปวดหัวบอกเลยนะครับแต่ว่ามันมีอีก
เออถูกนะคะพวก เรา คนไม่มีตังค์ก็นั่งมองตาปิบๆไป
เราไม่ได้มี115คดีมี115 บาทแทน
ใช่
เอานี่พี่นาย3ทีม
ใช่เขามีทีม support อยู่
ใช่
คือก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่ามีหนึ่งทีมที่เห็นอกเห็นใจแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ตอนนี้ล่าสุดเปิดเผยมาว่ามี3 ทีม3 ทีมที่เห็นอกเห็นใจแมนเชสเตอร์ซิตี้ประกอบด้วย1นิวคาสเซิลค่ะ
3 อ่า อ่า อันนี้เข้าใจได้
เข้าใจได้
เพราะว่าเขาเองเนี่ยก็อยากจะใช้เงินมากๆเพราะว่าเจ้าของเนี่ยรวยจัดรวยที่สุดในโลก
ถูก อันนี้ก็ตาปิบๆมีเงินแต่ใช้ไม่ได้
รวยที่ไม่ใช่รวยที่สุดในโลกรวยที่สุดในลีกแต่ใช้ตังค์ไม่ได้เพราะว่าเจ้าของเขาอ่ะก็ไม่มีบริษัท
เออ ใช่
A ถึง Z เหมือนนี้ไง
ถูก ใช่ใช่นะคะ
เขา รวมเป็นอันใหญ่
เออใช่สอง
เชนซี
เออเชลซีอันนี้ก็เหมือนกันรวยรวยมีตังค์กำลังมองอยู่ว่าจะใช้ยังไงดี
มีตังค์ เขาก็พยายามอยู่นะก็พยายามแบ่งจ่ายให้มันแบบก็พอหลีกเลี่ยงได้แต่ว่าถ้าแบบใส่ได้ทั้งหมดเนี่ยผมเชื่อว่าก็น่าจะใส่แหละเต็มเหนียว
นะ ใช่ อืม เต็มเหนียวเหมือนกัน สาม แอสตันวิลล่า
แอสตันวิลล่าเนี่ยหลายคนไม่รู้ว่าอาจจะว่าเขามาเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะกลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบียที่เอาไม่ใช่เด็เป็นไอ้นี่นัสเซฟซาวิริส
แอส อืม ไม่ คือเจ้าของสนิทกัน
เจ้าของวิลล่าสนิทกับ
สนิทกับแมนซิตี้
เจ้าของแมนซิตี้
อืม
นะครับนั่นเองนะครับก็ช่วยกัน
เพื่อนกันเพื่อนกัน ใช่ <laughs> ว่าไป
นะครับผม ไม่มีแมนยูผมสบายใจแล้ว
นะเดี๋ยวรอดูอันนี้เรื่องใหญ่นะคะแล้วก็คือแต่ต้องยอมรับว่าซิตี้นี่คือก้าวที่กล้าเหมือนกันนะกล้าแบบยื่นมาเอาดิตาต่อตาฟันต่อฟัน
คือ ไม่งั้นถ้ามองจากแบบคนไม่รู้อะไรนะสมมุติว่าถ้ามองแบบ
อืม
ชิวๆเลยนะ อ้าวก็คือแลกกันคนละหมัด
อ่าใช่
แล้วก็อีกอย่างอีกประเด็นหนึ่งก็คือ ถอยไม่ได้แล้ว
อืมถูกนะคะก็ต้อง
สุดทางแล้วเพราะ
แลก
ยังไงโดนแน่
แลกอ่ะ แลกอ่ะนะคะ
ยอมแลก
รอดูแล้วกันเรื่องนี้จะจบอย่างไรนะ
อย่างน้อยก็สมมุติว่าจากที่จะโดนปรับตกชั้นอาจจะเหลือแค่ตัดแต้ม
อะไรอย่างงี้รีบปรับเงินอะไรก็ว่าไป
ปรับเงิน มหาศาลอะไรเขาพร้อมจ่ายอยู่แล้ว
ใช่นะคะเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา
นะครับผม
BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ